สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม regame และในวันนี้เรามาอยู่กับเกม Age of Empire สี่ กันครับ และในรอบนี้เนี่ยผมก็พยายามจะขึ้น rank คอนอีกครั้งนะครับ <laughs> ครั้งที่แล้วแตกนะครับ โอ้ขึ้นเกมเดียวอีกเกมนึงมันมีปัญหานะ เลยไม่ได้เล่นต่อนะครับ น่าเสียดายมาก เลยตกคอนแบบทันทีนะ โอเคครับ รอบนี้เราเจอฝ่ายตรงข้ามเล่น สามสิบ เกมขึ้นคอนนะครับ เรียกว่าไม่น่าจะใช่ผู้เล่นธรรมดานะครับผู้คนคนนี้ <laughs> เห็นอนาคตเลยว่าความพ่ายแพ้มันมาเยือนอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่รู้ว่า ไอ ดี เสมอของใครอะนะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ รอบนี้ผมเล่นบิวสามบ่อน้ำนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจไปดูได้นะ ผมทำคลิปเอาไว้แล้วว่ามันมี build order เป็นยังไงนะครับ แต่มันอาจจะมีจุดแตกต่างนิดนึงตรงที่รอบนี้ผมจะลง landmark เป็นแกน Y นะครับในคลิปผมจะลงเป็น Hippodrome เนาะ คือ Hippodrome มันโดน nerf จนแบบตอนนี้หลังจากที่ผมได้ลองเล่นหลายอย่างอะผมรู้สึกว่า Hippodrome มันไม่น่าใช้เหมือนเดิมแล้วครับ <laughs> ยอมรับความเป็นจริงเนาะไม่ฝืนละ โอเคผมเกือบได้บ่อน้ำอันที่สองละ อีกนิดนึงครับผมอืมเจอจีนผมคิดว่าเมอร์อ่า merchant ผมก็จะไปเป็น merchant อันนี้เหมือนเดิมนะ merchant Silk Road ครับผม เรามี javelin throw นะ ถ้าเขาเล่นเป็นชูกนูมาเราจะรับมือไหวนะครับ โอเค วางตรงนี้ อืมเก็บแกะก่อนครับ javelin throw แล้วเผื่อยุคสามเขาใช้เป็นพวก knight นะครับ อืมเผื่อเขาเล่นเป็น knight เราก็จะได้มีอะไรรับมือนะ สอง สี่คนสามตึ๊ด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 โอเค ตอนนี้ก็ตัดไม้ อืม แกะรอบนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไป ผมจะวางแกน Y สักตรงนี้เนาะ ห่างจาก ที ซี แบบเผื่อ ที ซี เราจะได้แบบสร้างไร่นาได้เพิ่มเติมนะครับ น่าจะ age up เลยละแกน Y โอเคฝ่ายตรงข้ามวิ่งขอบละอืมใช้ force drop ครับ ฝ่ายตรงข้ามวิ่งขอบแล้วแสดงว่าตรงนี้นี่น่าจะไม่เหลือแกนแล้วครับ เดี๋ยวผมวิ่งตรงกลางแป๊บหนึ่ง เผื่อมันมีหลงเหลืออยู่นะ นี่ครับ อืม เจอสเกลฝ่ายตรงข้ามแบบชนขอบมาอย่างนั้นน่ะ ยังไงเขาก็ต้องแบบแวะไปเอาแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมแวะกลับมาส่งครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปสเกลบ้านฝ่ายตรงข้ามกัน ถ้าฝ่ายตรงข้ามเล่นจีนเป็นชูกนูรัสอ่ะ เสร็จผมบอกเลย เจ้าวลินเราแบบมันชนะทางอะครับ อืม ส่งแกะ อืม หินนี่จะเก็บทิ้งไว้นะ จนนู่นน่ะ ได้บ่อน้ำบ่อที่สามนะครับ ตามบิวนะ เฮ้ย ทำไมวันนี้ผมรู้สึกหนาวจังเลย สัมผัสอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แกะตัวหนึ่ง นี่แน่ สังเวยแกะหนึ่งตัว บางอาจวิ่งผ่านชาวบ้านโดนเข้าไปบ้อง บ้องเข้าให้ เอาคนงานเก็บทองสร้างบ้านครับ เพราะว่าตรงนี้ทองเรายังไม่ใช้ต้นเกมนะ สามารถแบบเรายังไม่รีบใช้ครับ อืม โอเค เริ่มเก็บได้ ฝ่ายตรงข้ามจะเล่นอะไร ทำไมผมรู้สึกหนาวจัง หรือว่ามันจะเป็นการเตือนว่าฝ่ายตรงข้ามจะเก่งกันแน่ครับผม สัมผัสได้ถึงความหนาวนี้ เราไม่รีบบุกเลยนะ <laughs> คือถ้าเล่นบิวเดิมใช่ไหม ผมจะแบบ โอ้โห รีบตั้งบอร์ดรีบบุกละ แต่บิวนี้มันชิวๆครับผม กำลังคิดอยู่นะครับว่าบ่อน้ำ อืม ตั้งตรงนี้ก็ได้นะ ผมว่าเราจะได้หาอาหารง่ายๆครับ เดี๋ยวเก็บไม้เพิ่มสักคนหนึ่ง ผมดูนะครับว่าเขาเล่นเป็นบิวอะไรนะ ถ้าเป็นชูกุนูผมก็จะเริ่มออก อืม ยังไม่รีบแล้วกัน ดูก่อนครับ ดูก่อน เฮ้ย ผมหนาวอะไรเนี่ย โอ้ ของจริงนะเนี่ย สัมผัสได้ ผมยังเอาคนคนนี้เก็บหินอยู่นะ เผื่อเข้าฝ่ายตรงข้ามแบบเล่นเป็นแนวฟาร์มๆเราจะได้อันนี้ได้ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่ชายเล่นอะไรเอ่ย เก็บไม้ไว้ก่อน ดองไม้ไว้ก่อนครับ
Ναι. Τι πράγμα θέλει, τούτο εργάζομαι. Τούτο χτίζεται.
โอเค ชูกนู ถ้าเป็นชูกนูอย่างนี้ผมต้องเล่นเป็นฮอสแมนผสมกับจาวาลินครับ อืม ชูกนูรัช โอ้โหที่มันเสร็จพอดี เป็นฮอสแมนผสมกับ ไอตัวนี้ เจ้าวลิน
Ευτυχισμένος. Τι πράγμα θέλεις; Αποχωρώ. Ναι, τούτο κατενο...
อืม
Ναι,
แล้วก็เป็นฮอสแมน
Αρχίζω να εργάζομαι.
เราก็ไปดูครับว่าชูกนูของออกมาหรือยัง
Εργασία.
เฮ้ย ผมรีบอัพขุดทองทำไมเนี่ย ผมต้องอัพตัดไม้ก่อนครับ
Ναι.
ไม่รู้ชูกนูเขาออกมาหรือยัง เจ้าวลินเรามาละ อย่างน้อยเวฟแรกๆเราจะกันไหวครับผม อืม ผมว่า นี้ไปก่อน
Εργασία. Αρχίζω να εργάζομαι. Εργασία. Ναι, αναχωρώ.
ชูกนูเยอะเหมือนกันนะพี่ชาย
Ναι. Συλλέγω ξύλο. Ναι.
มาละหอก อืม ผมว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องสร้างเป็นอันนี้ครับ โรงธนูสักโรงหนึ่งนะ
Τι πράγμα θέλεις;
เฮ้ย เก็บหินด้วย จะเล่นสอง ที ซี ด้วย
Εργασία.
โอเค อืม โรงธนูด้วย อีกโรงหนึ่ง โอเคครับ ส่งม้าไปด้วย โอเค ที ซี ที่สองโผล่ ไม่ใช่ชูกุนูรัสนะ ผิดหวังในตัวพี่ชายมากที่ไม่ชูกุนูรัสผมนะเนี่ย
Μέλλω να σκάψω. Ναι, ευθύς. Τούτο κτίζω.
เฮ้ย เขาเอาแกะผมคืน ไอ้หมอนี่ เอ้า ตึ๊ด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 ผมอาจจะต้องรีบยัดครับ เฮ้ย ผมไม่ได้ออร่าถึงหินแล้วเนี่ย ต้องรีบยัด ต้องรีบยัด อืม ผมว่าผมจัดการตรงนี้ได้ อันนี้อุดตรงนี้เอาไว้ โอเค นี่หลุดอุดตรงนี้ไว้ แล้วก็ตรงนี้วิ่งมาดูตรงนี้ อืม โอ้ย อืม อืม ต้องเตรียมขุดทองแล้ว อืม พยายามครับ หาช่องทางจุ่มโจมเพิ่มเติม เมนก็พยายามขึ้นยุคสามครับ อืม ห่างพอ โอเค อืม โอ้ย พี่ชายมั่วแล้วปะเนี่ย อันนี้พี่ชายมั่วอันนี้พี่ชายมั่ว โอ้ โอเคครับ โกลเด้นฮอร์น โอเค อืม อืม New Age Begin อืม
Τι θέλεις να πράξω;
โอเค ทองไม่พอ โอเคครับ โอเค จบละผมว่านะ อืม โอ้ย ไม่ใช่คอสโบ จบแล้วครับ จบแล้วพี่ชาย นี่ผมก็สร้างแรมเพิ่ม แล้วก็ผมก็เอาอันนี้ เลเกตการ์ด คนดาบ ดาบโล่ครับผม
Τι θέλεις να
ฝ่ายตรงข้ามเสียหายหนักมากอะผมบอกเลย โอเคเลนเกนการ์ดผม สร้างโบสถ์เพิ่ม แล้วก็เก็บ relic เพิ่มครับผม แล้วเราก็ทำลายนี่เพิ่มครับ อืม ผมว่าผมอาจจะต้องส่ง เดี๋ยวนะ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวทำลายส่วนของฟาร์มฝ่ายตรงข้ามกันครับ ไนท์เป็นล้าน กำลังวิ่งเข้าบ้านฝ่ายตรงข้ามครับผม สอง สาม สี่ โอเค เผา เผา อันนี้คือความน่ากลัวของแรมไฟนะครับ เวลามันเผาเนี่ยมัน โดนอันนี้ด้วยนะ โดนชาวบ้านด้วยครับ โอ้ย สีด สีดเอนจิเนียร์ โอ้ย ฝ่ายตรงข้ามดื้อด้านจัด ให้สีดมันเสร็จไม่ได้นะครับ สีดมันเสร็จอาจจะ game changer ได้ อ่า ผมว่า ไม้ไม่พอแฮะ โอเค อืม เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามมันยังไม่ยอมแฮะ มันมี อ่า ตรงนี้จริงด้วย ว่าแล้วครับ มันต้องมีอะไรบางอย่าง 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 มันไม่ยอมแพ้ จี จี ครับผม เจอจีนเล่น สอง ที ซี ก็ต้องอย่างนี้แหละพี่ชาย ผมว่าละ มันไม่ยอมแพ้สักที คนงามมันไม่เจอ มันหนีแน่นอนครับผม ส่งสเกลไปดูนะ โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามถึงกับตัดพ้อนะครับ ว่าทำไมจีนไม่ได้บัฟนะ <laughs> โคตรน่าเศร้าเลย I think you should play เออ ชูสีมันโกงครับ จีนปกติผมว่ามันก็เก่งนะ แต่แบบชูสีเก่งกว่า แต่ทำไงได้ครับ ไบเซนไทน์เรามันเผ่าโกงนะครับ <laughs> เออ โอ้ น่าเศร้าพี่ชาย อันนี้เล่น Age of Empire หรือว่าศาลาคนปรับทุกข์ครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ กลับมาคอนเหมือนเดิมนะ วันนั้นขึ้นเล่นแล้วก็ตก ป่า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  จี จี ครับผม